สวัสดีครับน้องภูผา
สวัสดีค่ะวันนี้มาปาร์ตี้ Apple นะคะ
โอเค ดูซิใบงานของเราในวันนี้เป็นรูปภาพอะไรนะ
รูปภาพแอปเปิล
แอปเปิลแต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าให้น้องผาลากเส้นต่อจุด1ถึง20 ด้วย แล้วก็เรียนรู้คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว A
ใช
โอเคไห่มคะ แล้วก็บอกว่าให้น้องผาระบายสี แต่แม่บอกว่าน้องผาระบายสีเยอะแล้วใช่ไหมคะ
ใช่คร
ให้น้องัผาปะติดบ้าง
บ
จะได้เป็นชั่วโมงศิลปะด้วย ดีไหมครับลูก
ใช่สวยๆมาเลย
สวยๆมาเลยใช่ไหมคะ นี่น้องผาฉีกเองเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะลูก
ใช่
โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปปะติดเดี๋ยวเรามาลากเส้นต่อจุด1ถึง20 ก่อนลากเส้นนับ1ถึง50ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 19
แล้วก็
50
โอเคเก่งมาก เพราะฉะนั้นแอปเปิลภาษาอังกฤษขึ้นต้นด้วยตัวอะไรนะ ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ
ต้นตัวเอ
A sound
แอะแอะแอปเปิลแอปเปิล
โอเคเก่งมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลากเส้นต่อจุด1ถึง20 ก่อน โอเคไหมคะ
ครับ
นี่เริ่มจากเลข1แล้วก็ผาก็วนไปเลยค่ะ งั้นแม่เอานี้ออกก่อน ให้ผ่านจุดด้วยนะคะ
ครับ
มันจะได้เป็นรูปแอปเปิลที่สวยๆ แอปเปิลเราก็จะได้ไม่เบี้ยว
ให้ตรงๆเลยนะครับ
ให้มันโค้งๆมนๆตามจุดเขาเลย ไม่งั้นแอปเปิลเราก็จะเบี้ยวนะ ถึงไหนละ
ถึงเลข 9แล้ว
9 20 โอเค ทีนี้หน้าที่ของน้องภูผา น้องผาก็เอากระดาษ
ติดมาเย้ได้ถึงแล้วสนุกแล้ว
โอเค โอเคไหมงั้นเดี๋ยวแม่ เปิดกาวให้น้องผาทากาวแล้วผาก็แปะแปะแปะตรงไหนใช้สีแดงตรงไหนใช้สีเขียวคะ
ตรงใบใช้สีเขียวนะครับ
ไหนคะ ไหนใบอยู่ตรงไหนคะ
ใบอยู่ตรงนี้
อ๋อไหน
แต่นี้ใบสีน้ำตาล
โอเค แม่ไม่ได้มีสีน้ำตาล เดี๋ยวตรงนี้ระบายเอาหน่อยก็ได้นะคะ แล้วสีแดงเราใช้ตรงไหนคะลูก
สีแดงใช้ตรงแอปเปิลตรงนี้เลย
โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยพร้อมไหมครับ
เอาละค่ะ
ไปเล ย